การรักษาเนื้องอกมะเร็งด้วยวิธีรักษาแบบเฉพาะจุดผ่านทางหลอดเลือด และแบบไม่ผ่านทางหลอดเลือดการรักษาแบบเฉพาะจุดผ่านทางหลอดเลือดมีข้อดีคือบาดแผลเล็ก แพร่กระจายน้อย แม่นยำ มีประสิทธิภาพปลอดภัยสามารถทำซ้ำได้ และมีผลข้างเคียงน้อย ล่าสุดดรจงเซียวจุนจากแผนกการรักษาแบบเฉพาะจุดโรงพยาบาลของเราได้พูดคุยกับทุกคนเกี่ยวกับการฉีดน้ำการอุดตันและการระบาย ในการบรรยายครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด ของห้องบรรยายผู้อำนวยการสวีเค่อเฉิงแห่งฟูด้าเวอร์ชั่นใหม่ สิ่งวิเศษสามประการ การฉีด ยาเคมีบำบัดที่มีความเข้มข้นสูงใช้กันเป็นทั่วไปเพื่อกำจัดเนื้องอก ภายใต้คำแนะนำของอุปกรณ์ถ่ายภาพ แพทย์จะส่งสายสวนจากภายนอกร่างกายของผู้ป่วยเข้าไปในหลอดเลือดแดงที่เลี้ยงเนื้องอก และใส่ยารักษาโรคที่มีความเข้มข้นสูงเข้าไปในเนื้องอกโดยตรง ซึ่งไม่เพียงแต่สามารถฆ่าเซลล์เนื้องอกหรือยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงลดต้นทุนค่าเคมีบำบัดพิษของยาต่อเซลล์เนื้อเยื่อปกติได้ถูกนำไปใช้กับเนื้องอกมะเร็งชนิดแข็งที่ได้มาจากเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกาย รวมถึงเนื้องอกมะเร็งที่ศีรษะและคอเนื้องอกมะเร็งที่หน้าอกและช่องท้องเนื้องอกมะเร็งของกระดูกและเนื้อเยื่ออ่อน และเนื้องอกระยะลุกลามต่างๆทั่วร่างกาย วิธีการหลักคือ หนึ่ง วิธีการส่งแรงกระแทกเพียงครั้งเดียว คือการฉีดยาเข้าไปในหลอดเลือดแดงเป้าหมายภายในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งปกติใช้เวลา สามสิบ นาทีหรือหลายชั่วโมง สอง เคมีบำบัดบล็อกหลอดเลือด มีวัตถุประสงค์เพื่อลดการไหลเวียนของเลือดเป้าหมายก่อนที่จะทำเคมีบำบัดแบบกำซาบ สาม การฉีดในระยะยาว เหมาะสำหรับการรักษาแบบประคับประคองของเนื้องอกรวมถึงสายสวนแบบธรรมดา และระบบตลับสายสวนแบบฝังเต็มตัว ปรึกษาโรคมะเร็งฟรีโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด